สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ลูกหนังรายวัน ค่ำคืนวันเสาร์ที่ 6 กันยายน สายบอลยุโรปห้ามพลาด เกมคัดบอลโลกกลุ่ม H ที่ RaiffeisenArena เมืองลินซ์ ออสเตรีย เปิดบ้านรับไซปรัส คิกออฟตามเวลาไทยตี 1:45 ใครเตรียมลุ้น เปิดจอรอได้เลยครับ สถานการณ์ของเกมนี้ชัดเจน ออสเตรียของ RalfRangnick เดินหน้าต่อด้วยฟอร์มที่มั่นใจ สภาพตารางกลุ่มตอนนี้ ออสเตรียมี 6 คะแนนเต็มจาก 2 นัด ไล่ที่จ่าฝูง ส่วนไซปรัส 3 แต้มจาก 3 เกม ยังต้องการคะแนนทุกเม็ด เพื่ออยู่ในเส้นทางลุ้นอันดับที่ดีของกลุ่ม บรรยากาศในลินซ์คือต้องชนะสำหรับเจ้าถิ่น ตัวเลข Head to Head เอนไปทางเดียว ออสเตรียไม่แพ้ในการพบกัน 7 นัดหลังสุด ชนะ 6 เสมอ 1 ยิงรวม 22 เสียเพียง 5 นี่คือกรอบสถิติที่บอกว่า ทีมเจ้าบ้านทำการบ้านกับคู่แข่งรายนี้มาดี และมักปิดเกมได้เด็ดขาด สภาพทีมล่าสุด ออสเตรียได้ข่าวดีเมื่อ DavidAlaba พร้อมคัมแบ็กมีชื่อในทีม ส่วนแนวรับยังไร้มักซิมิเลียนเวอร์เบอร์ และแกนอตทาวเนอร์ที่ยังไม่สมบูรณ์ โกมีตัวเลือกอย่างอเล็กซานเดอร์ชลาเกอร์ ขณะที่แกนกลาง KonradLaimer กับนิโคลัสไซวาลคือหัวใจเชื่อมเกม ด้านแนวรุกยังคมครบ ทั้ง ChristophBaumgartner MarcelSabitzer MichaelGregoritsch และหัวหอกมากประสบการณ์อย่าง MarkoArnautovic ฝั่งไซปรัส ชุดของอาคิส มันซิออส เน้นแกนหลักหน้าเดิม IoannisPittas ยืนค้ำเป็นตัวจบสกอร์ มีแอนโดรนิกอส คาคูลิส กับลูอิส ลอยซู ช่วยสปีดในระยะเปลี่ยนรับเป็นรุก กลางสนามฝากความนิ่งไว้กับกราโกริส คาสตานอส ร่วมกับพนายโยติส คิริอาคู แนวโน้มรูปเกม เจ้าถิ่นจะยืนเกมรุกด้วยโครงสร้าง press สูงกลางสนาม สลับ press ทิศทางบีบให้ไซปรัสจ่ายผิดพลาด ตำแหน่งฟูลแบ็กของสเตฟานพอชและฟิลิปเอ็มเวเน่จะดันสูงเพื่อกลางสนาม เปิดพื้นที่ให้ซาบิเซอร์สอดไปรับบอลระหว่างลาย พร้อมให้เบลกาดเนอร์เข้าเขตที่รอดเป็นตัวที่ 2 ส่วนไลเมอร์และไซวาวขึ้นลงเป็นจังหวะคุม rebound ลูก 2 ไซปรัสจะยืนบล็อกกลางถึงลึก วางลาย 4-2 ไว้หน้ากองหลัง ลดช่องตรง half space และคอยหาจังหวะฉีกออกด้านกว้าง ให้คาคูลิสกับลอยซูเร่งสปีด เป้าหมายคือดึงฟูลแบ็กเจ้าบ้านหลุดตำแหน่ง แล้ววางบอลแรกเข้าตัวพิตาส ให้พักและกระจายไปด้านข้าง ก่อนตัดกลับเข้ากลาง จังหวะดวลตัวต่อตัวที่น่าสนใจอยู่ที่อาลาบากับพิตาสในกรอบเขตโทษ การอ่านทางบอลและจังหวะสกัดจังหวะเดียวของกัปตันออสเตรียจะเป็นกุญแจสำคัญ อีกคู่คือไลเมอร์ปะทะคัสตานอส ใครคุมเทมโปเกมกลางสนามได้ จะแปลเป็นโอกาสยิงของเจ้าถิ่น ขณะเดียวกันด้านขวาของออสเตรียที่พอสต้องเจอลอยซู ความเร็วต่อความแข็งแกร่ง ใครพลาดน้อยกว่ามีสิทธิ์ชี้ขาด คาดการณ์ 11 ตัวจริงและแผนการเล่น ออสเตรียคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูอเล็กซานเดอร์ชลาเกอร์ แนวรับจากขวาไปซ้าย สเตฟานพอช เควิน ดันโซ ฟิลิป ลินฮาร์ด ฟิลิป เมเวเน่ คู่กลาง KonradLaimer กับนิโคลัสไซวาล แถวหน้า 3 คน ChristophBaumgartner ทางขวา MarcelSabitzer ยืนกองกลางตัวรุก และ MichaelGregoritsch ทางซ้าย หน้าเป้า MarkoArnautovic ฝั่งไซปรัส ชุดของอาคิส มันซิออส เน้นแกนหลักหน้าเดิม IoannisPittas ยืนค้ำเป็นตัวจบสกอร์ มีแอนโทนิกอส คาคูลิส และลูอิส ลอยซู ช่วยสปีดในระยะเปลี่ยนรับเป็นรุก กลางสนามฝากความนิ่งไว้กับกราโกริส คาสตานอส ร่วมกับพนายโยติส คิริอาคู ภาพรวมเกมนี้ยังมองว่าออสเตรียครบเครื่องกว่า ทั้งความแน่นของโครงสร้าง เกมรุกที่หลากหลาย และลูกตั้งเตะที่อันตราย เมื่อกดดันต่อเนื่อง โอกาสเปิดฉากยิงเร็วมีสูง มุมมองผลการแข่งขันผมให้ออสเตรียชนะด้วยสกอร์ 3-0 ถ้าจังหวะหน้าเป้าเข้าทิศทาง เกมอาจขาดตั้งแต่ครึ่งแรก ถ้าชอบการวิเคราะห์เน้นภาพเกมและแท็กติกแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ลูกหนังรายวัน ขอบคุณครับ